สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พิธาประกาศแล้ว เลขที่จะออก 16 กรกฎาคม ลั่น งวดหน้ามาแน่ พิธาประกาศแล้ว เลขที่จะออกในวันที่ 16 กรกฎาคม 66 ลั่น งวดหน้ามาแน่ เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา หลังจากนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี คนที่ 30 พรรคก้าวไกล เคยโพสต์ภาพสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา และมีหลายคนซื้อตามได้รับโชคกันไปเต็มๆมาแล้วนั้น ขณะที่งวดล่าสุดนายพิธาก็ได้โพสต์ภาพตัวเอง พร้อมสลากหมายเลข 971376 หลังมีแฟนๆ ไปทวงถามกันจำนวนมาก และหลายคนก็รอลุ้นว่างวดนี้จะเข้าเป้าอีกหรือไม่ กระทั่งที่ผ่านมาปรากฏว่ารางวัลที่ 1 คือหมายเลข 922605 และเลขท้าย 2 ตัว 16 ไม่เข้าเป้าตามสลากของนายพิธา อย่างไรก็ตาม เจ้าตัวได้งัดเอาวิชาคณิตศาสตร์ มาบอกเหล่าแฟนคลับ ชาวด้อมส้มว่า3บวก7บวก6ก็เท่ากับ 16 แต่สงสัยจะออกงวดหน้าอีกที วันที่ 14 กรกฎาคม ที่รัฐสภา ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ